พี่ไทยลองปิดไฟอันเบิดทุกดวงดูพี่มันสีสว่างส่ำใด
ขีดเส้นใต้ครับ
ครับตามเปิดดิ นี่โอ้โหแสบตาโคตรเลย
มีเพลงเร็วดีด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบใจเด้อ
สุดยอด
ครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ EP ที่แล้วผมได้ทำการ รีวิวแล้วนะครับว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับแบบโมโนนะครับ500 วัตต์นะครับมีความสว่างขนาดไหนในตอนกลางวัน เดี๋ยววันนี้เรามาติดตั้งตอนกลางคืนแล้วเราจะมาดูว่าแสงที่เราได้จะเป็นประมาณไหนนะครับตอนนี้ก็ นวลตัวนั้นเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ1ตัวนะครับและตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่2ที่กำลังจะยึดขานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ความสว่างของ ตัวนั้นกันนะครับ นี่ครับ เป็นรูปแบบของโมโนนะครับซึ่งเป็นLED ทั้งหมด524ดวง22ดวงนะครับ ก็ถ้ามองจากตาเปล่าเนี่ยบอกได้เลยว่าแสบตามากนะครับแยงตานะครับมองจากตัวเลนส์กล้องเนี่ยก็ จะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามองจาก ตาเปล่านี่แบบแสบตามากนะครับ ดูจากความสว่างนะครับดูจากนี่ จากความสว่างนะ นี่ครับที่ได้จากไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ อย่างเดียวเลยนะ นี่ครับ ที่ได้จากโคมไฟโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยนะครับ นี่ความสว่าง ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับน่าจะประมาณสัก กี่เมตรได้อะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม สว่างมากนะครับสว่างมาก นี่คือตัวโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบดูปิดไฟตัวนี้2หลอดนี้ดูแล้วมันมาดูว่าความสว่างจะได้ขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราติดตัวนั้นก่อนให้มันเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับสว่างมากครับสว่างมากจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับตัวโคมไฟนะครับตัวโคมไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับซึ่งเป็น LED ทั้งหมด524ดวงและ22ดวงนะครับ นี่จะเป็นลักษณะของแบบโมโนนะครับเป็นโคมไฟรุ่นใหม่นะครับใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ตัวโคมเนี่ยนะครับจะเป็นในลักษณะของหลอด LED ทั้งหมดจะไม่ใช่ตัว LED ข้างในแล้วก็เป็นโคมออกมานะครับอันนั้นเป็นแบบรุ่นเก่าแล้วนะครับตัวนี้เป็น Solar Light นะครับ IP67 500 วัตต์นะครับแบบโมโนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปติดตั้งดูแล้วว่าดูความสว่างกันว่า จากที่เราใช้ไฟบ้านกับไฟสว่างตัวของตัวไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้จะสว่างแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ โอเคครับ
ใครคนโน้นด้วย
อันนี้คือหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ
งานวัดด้วยนะครับพี่
พี่ไทยลองปิดไฟอันเบิดทุกดวงดูพี่มันสีสว่างส่ำใด
ขีดเส้นใต้ครับ
ครับตามเปิดดิ นี่โอ้โหแสบตาโคตรเลย
ใต้ท้องไอ้ทั้งเป็น ใต้ทั้งเป็นด้วยนะ
จัดไป
เอ้ยทั้งเป็นครับพี่
นี่ความสว่าง
เพลงเร็วดีด้วยนี่ครับผมแล้วก็ขอบใจเด้อ
สุดยอด
ครั้งหนึ่งในวันนี้ด้วย